เคยเป็นไหมคะเวลาไปทำบุญแล้วไม่กล้าขอพรเพราะรู้สึกว่าเกรงใจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใครเป็นบ้างพิมพ์บอกครูหน่อย ใครเป็นแบบว่าไม่กล้าว่ะถ้ากูเป็นคนดีเดี๋ยวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้กูเองแต่เดี๋ยวครูจะบอกเทคนิคค่ะ อันนี้นะคะตามกฎวิทยาศาสตร์นะคะตามกฎแรงดึงดูดกฎแห่งจักรวาลหลายคนไม่รู้เรื่องนี้ครูเองไม่รู้ค่ะไม่กล้าขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์คิดว่าถ้าเราเป็นคนดีเดี๋ยวหลวงพ่อเดี๋ยวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานให้เราเองแต่เอาจริงๆแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเขาได้ยินคำอธิษฐานมากมายเขารู้ว่าเราเป็นคนดีค่ะแต่คนดีที่ไม่เคยส่งแรงปรารถนาอะไรเลยเขาก็ไม่รู้ว่ามึงต้องการอะไรนึกออกไหมอ่ะต้องการกี่บาทล่ะไม่กล้าพูดอยากรวยนะเท่าไหร่ล่ะไม่บอกอ่ะ แล้วอยากมีอะไรบ้างล่ะบ้านล่ะบ้านอยากได้มั้ยก็อยากอ่ะเอาแบบไหนล่ะยังไม่แน่ใจอ่ะรถล่ะรถรถก็อยากได้นะเอาแบบไหนล่ะคิดดูก่อนนะชีวิตล่ะชีวิตชีวิตจะต้องเที่ยวไหมก็อยากเที่ยวนะอ่ะเที่ยวที่ไหนล่ะนึกไม่ค่อยออกเนี่ย สับสนไปหมดจักรวาลงงไปหมด ชัดเจน ดังนั้นเวลาอธิษฐานชัดเจนไปเลย คุณตาอธิษฐานชัดเจนมาก อธิษฐานเลยจ้าทุ ชื่อนามสกุลอะไรเปิดฟ้าเปิดดินสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่ชั้นบาดาลเวลาอธิษฐานนะฮะต้องมีความสุขสุดๆอธิษฐานเห็นผลง่ายๆค่ะแต่ถ้าอธิษฐานแล้วคาดหวังแปลว่ายกเลิกทั้งหมดนะคะอีจวงอธิษฐานปั๊บคาดหวังปั๊บบนหลวงพ่อต้องเดวลิเวอรี่มาให้กูจากฟ้าเลยไม่มาอธิษฐานแล้วมีความสุขสบายสบายตอนมีความสุขสุดๆอธิษฐานแต่มนุษย์โดยทั่วไปกูจะตายหาแล้วกูเพิ่งอธิษฐานเหมือนเป็นลมหายใจเฮือกสุดท้ายของชีวิต อันนั้นก็อาจจะเห็นผลแต่น้อยกว่านะคะน้อยกว่าคลื่นแห่งความสุขร่าเริงเบิกบานละลิกละลิอันนั้นดึงดูดง่ายกว่าเยอะนะคะวิธีการอธิษฐานที่ครูบอกค่ะพอเราเริ่มมีความสุขปั๊บอธิษฐานเลยอุ้ยข้าพเจ้านางสาวพัชตาศักดิ์สิริธนากุลขอเปิดฟ้าเปิดดินสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่ชั้นบาดาลบุญบารมีใดก็ตามที่ข้าพเจ้าได้ทำมาทั้งหมดนี้ขอเปิดเสบียงบุญเปิดพระคลังสวรรค์ให้ข้าพเจ้ามีเงินมีทองเป็นร้อยล้านภายในปีนี้นะเจ้าค่ะถ้าข้าพเจ้าได้รับเรียบร้อยข้าพเจ้าจะช่วยเหลือผู้คน ตามสิ้นวันตายเลยเจ้าค่ะ สาธุฟ้ารับรู้ดินรับทราบฟ้าดินอวยพร แล้วก็ไปทำสิ่งที่ชอบที่ชอบ แต่หลายคนมักไม่กล้าอธิษฐานลูกศิษย์ครูหลายคนนะคะอธิษฐานอะไรไหม สาธุถ้าน้ำหอมเห็นผลจริงๆก็ขอให้หาเงินซื้อน้ำหอมได้โอ้ยมึงอธิษฐานทันทีมึงขอน้ำหอมขวดหนึ่งโอ้ยเจ็บปวดขึ้นมาทันที อธิษฐานทันทีขอสบู่แฮปปี้โซปสักก้อนหนึ่งโอ้ย ตามหลักของกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดคำอธิษฐานนะคะคือพลังแห่ง God Power ค่ะพลังแห่งพระเจ้าแต่หลายคนไม่กล้าอธิษฐานไม่กล้าใช้ดังนั้นใช้ซะอย่ารอใช้วันตายนะคะไม่